Vlog 1 day trip in บางแสนบางใจถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน
Let me tell you about the birds and the bees and the flowers and the trees, the moon up above, and a thing called love. Let me tell you about the stars in the sky, the girl and the guy, and the way they could kiss on a night like this.
สะพานชลมารควิถี 84 พรรษา สะพานชลมารควิถี 84 พรรษา หรือสะพานเลียบชายทะเลชลบุรี เป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรในเขตตัวเมืองชลบุรี รวมทั้ง
เพี
ยังส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว
ยง กระซิบบ
มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
อกฉันสักคำ
และสถานที่ออกกำลังกายริมทะเลที่สวยงาม
เธอไม่รักไม่อยากจดจำ
ถือเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ไม่ควรพลาด หากมาเที่ยวชลบุรี
จำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อน
ลองมาแวะชมความสวยงามมาเก็บภาพความประทับใจที่สะพานแห่งนี้กันได้
เคยหวานชื่น ต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอน เลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำ ทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักร้อยระบมคืนและขมระทมสวงใน จดจำไว้จนชีพวายหากความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกราน
อ่างศิลา อ่างศิลามีชื่อเดิมว่าอ่างหิน
ช้ำชอกกว่าใคร
เคยเป็นสถานตากอากาศชายทะเลที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ในปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งรวมร้านอาหารทะเลอร่อยๆ และมีสะพานปลาที่ขายของทะเลสด มีคุณภาพ ราคาดี
เพ
ไม่ว่าจะเป็นปูทะเล
ียง กระซิบ
ปลา หมึก แมงกะพรุน
บอกฉันสักคำเธอไม่รักไม่อยากจดจำจำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อน
หรือขนมทั่วไปก็มีขาย โดยถ้าใครต้องการซื้อของทะเลไปจัดปาร์ตี้ เรียกได้ว่าห้ามพลาดที่นี่กันเลยทีเดียว
เคยหวานชื่น ต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอน เลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้
ศาลเจ้าหนาจา วิหารเทพสถิตพระกิตติเฉลิม หรือศาลเจ้าหนาจาสาไท่จื้อ ตั้งอยู่ที่ริมถนนเส้นทางเลียบชายทะเลจากอ่างศิลาไปยังเขาสามมุข โดยที่นี่เป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งในไทย โดยสถาปัตยกรรมจีนที่สวยงามและสูงถึง 4 ชั้น เป็นที่ประดิษฐานองค์เทพเจ้าครบทุกพระองค์ตามความเชื่อแบบจีน ผู้คนนิยมมาไหว้ขอพรและแก้ปีชง
เขาสามมุข ในสมัยอยุธยา ทะเลบางแสนและเขาสามมุขยังไม่มีชื่อปรากฏ มีเพียงแต่ตำบลอ่างหิน ซึ่งปัจจุบันคืออ่างศิลา โดยมีตำนานกล่าวไว้ว่า นายแสนและนางสามมุขได้พบกันที่เขาสามมุขและเกิดความรักกัน ทั้งสองได้สาบานต่อหน้าเขานี้ว่าจะครองรักกันชั่วนิรันดร หากใครผิดต่อคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผาตายตามกัน แต่พ่อของนายแสนหรือกำนายบ่ายไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงให้นายแสนแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง นายแสนได้นึกถึงคำสาบานที่เคยได้ให้ไว้กับนางสามมุก จึงรีบวิ่งไปที่เชิงเขา แต่ปรากฏว่า นางสามมุกได้กระโดดลงมาจากหน้าผาเสียชีวิตแล้ว นายแสนเห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจกระโดดตามลงไป กำนันบ่ายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุก และชายหาดที่ติดกันว่าหาดบางแสน
ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทตำบลแสนสุขอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งจะห่างจากทางแยกเข้าบางแสนประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ
ตลาดหนองมน ตลาดหนองมนเป็นตลาดที่เจริญขึ้นตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว มีทั้งอาหารพื้นเมือง ของสด ของแห้ง ของฝาก และของที่ระลึก และสินค้าที่ขึ้นชื่อมากที่สุดคือ ข้าวหลามหนองมน
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับการเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน รอเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะ
ม.บูรพา หรือมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของภาคตะวันออก และยังเคยเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตบางแสน ม.บูรพายังอยู่ใกล้กับหาดบางแสน ไม่ว่าจะมีความรัก อกหัก อยากปาร์ตี้กับเพื่อน นั่งโต้รุ่งถึงเช้า หาที่อ่านหนังสือสอบ หรืออยากหาที่อยู่คนเดียวเงียบๆ ก็ล้วนมาอยู่กันที่หาดบางแสนนั่นเอง
รู้หรือไม่ม.บูรพามีลูกระนาดเยอะมาก เพราะในม.เป็นทางตรงยาวเลยต้องมีไว้เพื่อให้คนขับรถชะลอความเร็ว แต่ลูกระนาดจะเยอะไปไหน
สบายดี
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉันไว้แผ่วเบา โอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ มองจันทราเวลาฟ้าดำ บอกทะเลฉันคงเข้าใจ
แหลมแท่น
มีความงามขึ้นมาครั้งใด
ในบางแสนโซนนี้จะเรียกว่าแหลมแท่น
เป็นพบเธอ
เนื่องจากมีโขดหินอยู่มากมาย
ข้างใน
เป็นพื้นที่ลานโล่ง
เธอทำให้โลกสดใส
ใช้สำหรับออกกำลังกายปูเสื่อทานอาหาร
และก็ทำให้ฉันเศร้าใจ
ทุกวันศุกร์และวันเสาร์จะมีถนนคนเดินบางแสนหรือเรียกว่า
แรงชีวิตฉันได้
Walking Street
เป็นเพราะเธอ
โดยโซนที่สร้างใหม่จะใช้สำหรับนั่งพักผ่อนรับลมชมวิว
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา
ซึ่งสามารถมองเห็นวิวของเขาสามมุข
เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ
และแนวชายหาดบางแสนได้ไกลสุดสายตา
เธอเข้ามา
แต่เนื่องจากว่าโซนนี้มีโขดหินแหลมอยู่มากมาย
โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป
จึงไม่สามารถลงเล่นน้ำได้
ชายหาดบางแสน ชายหาดบางแสน เป็นหาดทรายริมทะเลอ่าวไทย ซึ่งในสมัยก่อนเป็นชายทะเลร้าง จนในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ริเริ่มให้สร้างที่พักตากอากาศ สร้างโรงแรม จนทำให้บางแสนเป็นที่รู้จักมากขึ้นจนถึงทุกวันนี้ โดยบางแสนโซนนี้จะคึกคักเป็นพิเศษ มีที่นั่งผ้าใบ และร่มหลากหลายสีที่เป็นเอกลักษณ์ที่คุ้นตา
กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
หาดวอนนภา หาดวอนนภา หรือเรียกสั้นๆว่า หาดวอน ปัจจุบันมีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามมากขึ้น มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวของต้นไม้ แบ่งโซนที่สามารถนั่งสังสรรค์ และโซนที่ต้องการความสงบเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และยังมีร้านอาหารสตรีทฟู้ดมากมายที่อร่อยและราคาดี
แสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้